สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน นะครับพามาให้อาหารไก่ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆผมก็จะปล่อยให้เขาได้ออกมา จิกกินข้างนอกตามที่เห็นนะครับ ถ้าอยู่บ้านนะครับ ถ้าไม่อยู่บ้านก็จะไม่ได้ปล่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยออกมาด้านนอกแล้วเขาก็จะบินออกไป เดี๋ยวหมามันจะกัดได้นะฮะ นี่คือการเลี้ยงแบบธรรมดานะครับ ธรรมดาของผมเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่นะครับ นะ ดินที่ผมพูนขึ้นเมื่อกี้เป็นขี้ไก่นะครับที่ไก่ที่ ผ่านที่หมักอยู่ในเล้ามาเป็นเดือน มีทั้งขี้ไก่แล้วก็เศษฟางที่ ปูพื้นนะครับ ขุดมาคลิปก่อนได้ มุงหลังคาเสร็จก็ ขุดขี้ไก่ออกมานะครับลดความเหม็นความอะไรในเล้าไก่ ไม่ให้มัน เดี๋ยวไก่จะสุขภาพเสียทั้งคนทั้งไก่ด้วยนะฮะพอขุดมาไว้ข้างนอกเนี่ยผมจะกองไว้แบบนี้นะครับกองไว้แล้วก็พูนไว้แล้วให้เขา มาเขี่ยเล่นเขี่ยอะไรไปเรื่อยๆมีฝนตก ฝนอะไรคือมันหมักอีกทีข้างนอกนะฮะจากนั้นก็เอาดินตรงนี้ไป ใส่ต้นพริกใส่ต้นมะนาวนะครับเพราะว่ามันหมักหมมไหลเป็นเดือนแล้วนะครับ ความเข้มมันก็ลดลงนะฮะผมก็ลองใช้วิธีนี้เมื่อวานก็เอาไปใส่ต้นมะนาวอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะฮะกลุ่มนู้น นั่งจิก ปลวกนะครับมันจะมีปลวกขึ้นแถวนี้เราก็ขุดให้เวลาขุดให้จอบสองจอบพอนะครับปล่อยให้ไว้กินรอบหลังบ้างนะครับ เนี่ยแบบเล็กๆแบบเนี้ย ยังมีปลวกอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็นเศษข้าวสารหลังจากที่ กรองแล้วนะก่อนที่จะไปหุงเนี่ยแม่จะทำการกรองข้าวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือมันเป็นเศษข้าวเล็กๆแล้วนะครับเป็นเศษที่แบบไม่ได้เอาไปหุงจากนั้นก็เอามาให้ไก่นะครับให้ไก่ ช่วงเย็นจะไม่ให้หัวอาหารเนาะผมให้แค่ตอนเช้านะครับมื้อเดียว นะครับตอนเย็นก็ปล่อย เอาเศษข้าวที่เรากินเหลือหรือว่าผลไม้อะไรหรือว่าแบบนี้นะฮะแล้วก็ปลวกบ้างที่เห็นอยู่ ให้เขากินนะครับ นะพูนเสร็จเขาก็จะมาเขี่ยลงกลายเป็นการหมัก พรวนดินอะไรไปในตัวนะฮะก็จะเป็นเศษใหญ่ๆตัวเนี้ยที่ขุดมาจะเป็นแผ่น มันก็จะเป็นแผ่นมันอัดด้วยปุ๋ยอัดกัน นะฮะ ก็จะลองเอาไปใส่ทุกอย่างอ่ะ ใส่ต้นมะม่วงมะพร้าวแล้วแต่นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ ขี้ไก่เพียวๆนะครับมันผ่านการหมักทับกันอยู่นะฮะ เป็นเวลาสักพักหนึ่ง ก็นะครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆเนาะบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผม เมื่อกี้มีฝนตกมาไม่หนักครับช่วงนี้ แรงจริงๆครับผมฝั่งนี้นี่แรงมากเลย ข้าวไม่น่าจะได้กินแล้วฮะ <laughs> ข้าวเนี่ยปีนี้ช่วงแรกๆยังมีฝนช่วงที่พารีวิว ดูต้นข้าวต้นอะไรตอนนี้เหลืองแห้งหญ้าขึ้นแทรกคือน้ำมันไม่มีนะไม่ค่อยมี นะฮะ ต่างคนต่าง ไม่ค่อยได้นะฮะปีนี้ก็ อันนี้ไปนะฮะปีหน้า ก็ว่าจะเจาะบาดาลครับผมปีหน้าผมว่าจะ เอางบมาเจาะบาดาลนะฮะแล้วก็ทำระบบน้ำของเราเองนะครับของเราเองให้ดี นะฮะ ไม่ได้เอาไปใช้แค่การเกษตรนะเอาไว้อุปโภคบริโภคนะน้ำบาดาลนะฮะน้ำบาดาล แถบนี้ เพราะที่นี่ยังไม่มีน้ำบาดาลผมใช้แค่น้ำสระอยู่ นะฮะ อันนี้ต้นมะพร้าวนะต้นมะพร้าวก็ได้ผลดีนะครับหลังจากที่เลี้ยงไก่มา ไม่กี่เดือนเนี่ยยังน่าจะยังไม่ถึงปีนะฮะเขาก็เริ่มออกทลายแล้วก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีผลนะครับไม่ค่อยมีผลแล้วก็แถวนี้มันรก นะครับหลังจากที่ เลี้ยงไก่แล้วก็มีขี้ไก่อยู่รอบๆต้นเลยเขาก็ได้ดูดกิน ดื่มด่ำกับปุ๋ยนะฮะ แล้วก็มีผลให้เห็นเนี่ยหลายทลายเลยนะครับจากที่แบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่อันนี้ดูผลมันเขียวดีด้วยนะฮะนี่ อันนี้เป็นมะพร้าวไม่ใช่น้ำมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแบบพันเตี้ย แต่ตอนนี้ก็ไม่เตี้ยแล้วยิ่งกลายไปกันใหญ่แล้ว หลายปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่ขุดสระเริ่มขุดสระ ตัวนี้ก็20 กว่าปีนะสระตัวเนี้ย บรรยากาศให้ดูครับผมบ้านอยู่นู่นนะครับเห็นไหมสระก็ไม่มีน้ำเลยนะครับไม่มีน้ำที่หญ้ามันเขียวมันก็คือ มันตกวันหนึ่งอ่ะมันทิ้งไป5 วันอย่างเงี้ย แล้วตกก็ไม่ได้เยอะไม่รู้จะมาช่วงไหนจะมาช่วงที่เกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจน้ำเนี่ย นะฮะแห้งแล้งครับผม แห้งแล้งต้องยอมรับ นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรครับผมมีแค่นี้มาปล่อยไก่ให้กิน นะฮะ ไข่ก็ได้กินทุกวันไข่ได้กินทุกวันนะฮะเลี้ยงในครัวเรือนเนี่ยถ้าแบบ กลับมาอยู่บ้านอยากเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย10 ตัวพอครับผม10 ตัวก็พอไม่เปลืองหัวอาหารด้วยนะครับไม่เปลืองอาหารไม่เปลืองอะไรง่ายต่อการดูแลนะครับเล้าก็ไม่ต้องใหญ่มากนะฮะ ลองดูครับผมใครที่กำลังหาแนวทางเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย ของผมเนี่ยซื้อไก่ที่ประมาณ20 สัปดาห์มาเลยนะก็คือไม่ใช่ไก่เล็กๆเอามาประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเขาก็ออกไข่ให้เลยนะฮะ ลองดูครับเราต้องเริ่มต้นครับผมถ้าเรายังไม่ได้เริ่มต้น ยังไม่ได้ก็เหมือนยังไม่ได้ก้าวออกจากจุดนั้นนะฮะถ้าอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปเลยนะฮะอยู่บ้านเลี้ยงไปเลย หัวอาหารก็ให้หัวอาหารผง นะครับผมให้หัวอาหารผงไม่ได้ให้หัวอาหารเม็ด นะเพราะว่าเคยให้หัวอาหารเม็ดแล้วเขาไม่ค่อยกินอ่ะกินไม่หมดพอหัวอาหารผงเนี่ยมันจิกเกลี้ยงเลยนะฮะวันหนึ่งอ่ะ มันเกลี้ยงเลยนะฮะนี่อยากกินนะบินขึ้นนี่แหละ ลองดูครับผมต้องลองเราถึงจะรู้เองนะครับ ผมลองด้วยความไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าตัดสินใจเลี้ยงเลยนะฮะเลี้ยงเลยรู้แต่ว่า เลี้ยงไก่ก็ให้อาหารมันน่ะพื้นฐานก็เลี้ยงไก่ให้อาหารให้น้ำเท่านั้นแหละเหมือนกันทำบริเวณให้เขาลองเลี้ยงถึงมันจะตายบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ใช่ความการเสียหายมันเป็นธรรมชาตินะฮะ ถ้าเราเลี้ยงแบบใจสบายนะฮะมันก็มีตายบ้างอะไรบ้างก็อย่าไป ไม่ซีเรียสไปนะฮะ อย่างได้เพื่อนครับผมเหมือนได้เพื่อน <laughs> เวลามาให้อาหารเขาเนี่ย เราก็เห็นเขาจิกเห็นเขาเล่นกับเรานะฮะมันก็เป็นเหมือนเพื่อนเราไป ความสุขอีกแบบนะเรียกความสุข บางคนไม่เหมือนกันได้รับความสุขจากสิ่งต่างๆไม่เหมือนกัน แต่หากว่าความสุขนั้นทำให้เรา เกิดความสุขทางจิตใจจริงๆเนี่ยไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม รอบๆไม่มีอะไรมีแต่ทุ่งนาฮะทุ่งนา นี่ โอเคเดี๋ยวพาไปดูต้นมะนาวนะครับที่ขุดดินจากตรงเนี้ยเอาไปให้เป็นปุ๋ยฝั่งนู้นเลยครับ มาฝั่งนี้นะครับอนุนเล้าไก่ เนี่ยมะนาว ปลูกใน บ่อซีเมนต์นะครับบ่อซีเมนต์ ขนาดเล็กนะครับบ่อซีเมนต์ขนาดเล็กนะฮะ น่าจะมีหนอนกินแหละมีแมลงมีอะไรมีร่องรอยนะฮะนี่ครับผมก็ ขุดดินจากนั่นแหละเมื่อกี้ที่เห็นกองกองอยู่นะฮะเอามาถมใส่นะฮะแล้ว ต้องรอดูว่ามันจะ ได้ผลดีหรือเปล่าหรือว่ามันจะตายหรือว่ามันจะยังไงนะฮะนี่คือ การลองปลูกนะฮะลองปลูกไปเลยนะครับลองกับ ที่เราใช้งานจริงๆเลยนะฮะ มะนาวต้นหนึ่งนะครับมะกรูดมีแล้วนะฮะแถวนี้ก็ มะพร้าวกับ มะม่วงนะฮะเป็นแถวเป็นแถวไปอย่างนี้ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ผลัดกับมะม่วงแก้วไปนี่ผมก็ เส้นเนี้ยตรงไป3 4 5ต้นแล้วก็เกาลัดอยู่ฝั่งนู้นใกล้บ้าน ใกล้บ้านนะฮะ ฝั่งนี้ก็มะม่วงดอกแค กล้วยไป นะฮะส่วนนี้จะปลูกเป็นของกินมากกว่านะฮะมากกว่าฝั่งนี้ดอกแคนะฮะดอกแคสองต้นนี้โตเร็วมากเลยนะฮะ โตเร็วมากเลยนะมะละกอไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะใบเหลืองใบอะไร นะฮะฝั่งนั้นก็อันนี้กันไปนะฮะรกตรงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะฮะ เคลียร์หญ้าก่อน บรรยากาศเนาะผม อยู่ ต้องบอกว่าห่างไกลหมู่บ้านนั่นแหละมันไฟฟ้ามันเป็นพื้นที่ทุ่งนาเนาะไฟฟ้าก็ไม่ได้เข้าถึงเข้าอะไรนะผมก็ผลิต ติดตั้งโซลาร์เซลล์ใช้เองเป็น off grid นะฮะใช้เองนะฮะใช้ให้ครอบคลุม นะฮะ ทั้งตู้เย็นนะครับสำคัญหลักๆที่อยากได้คือตู้เย็นก็คือก็ติดตั้งก็ใช้ตู้เย็นไปละก็ใช้ได้ละ400 วัตต์2แผงนะ นี่ก็ ไปสับมาเมื่อกี้หน่อไม้นู่นนะฮะ ได้กินเรื่อยๆนะได้กินเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาปอกนะฮะแล้วต้ม เก็บไว้กินได้นานๆเลยนะฮะ เนี่ยผักสวนครัว เล็กๆหลังบ้านนะฮะมีทั้ง ตามที่คลิปก่อนๆเนาะ มีผักกาดก็เก็บกินเรื่อยๆนะฮะผักชีลาวนะครับ ต้นหอม แล้วก็มีพันธุ์ต้นกล้าเยอะแยะเลยพร้อมที่จะนี้เดี๋ยวเตรียมตะกร้าอีกนะครับปลูกใส่ตะกร้าไว้หน่อยเก็บกินได้นาน นี่คือ อันนี้ฝรั่งกิมจูนะฮะไม่ค่อยได้ห่อหรอกครับท่านผู้ชม <laughs> มันก็มีผลให้กิน เยอะแยะเลยเนี่ยผมก็ตัดกิ่งออกบ้างแต่งกิ่งนะฮะ นี่คือการลองปลูกเลยนะฮะไม่ได้ศึกษาอะไรมากก็เอามาปลูกใส่ดินเนี่ย ใส่ปุ๋ยคอกก็พอแล้วนะฮะ นอกนั้นไม่มีอะไรนี่ในระบบโซลาร์เซลล์นะ ตามที่บอกนะฮะก็ผลิต400 วัตต์2แผงนะครับ2แผงต่ออนุกรมกัน ใช้แบตลิเธียมนะอยู่ในตัวบ้านเนี่ยแบตลิเธียมนะ ก็เดินสายลงดินไป เดินลงดินไป ถึงนู่นเลย เข้าในตัวบ้านนะชาร์จแบตอยู่ในบ้านไว้ในบ้านได้ลิเธียม NMC นะครับ NMC ก็ใช้ตู้เย็นนะครับส่วนหุงข้าวเนี่ยผมใช้ฟืนกับแก๊สอยู่แล้วนะฮะก็แบ่ง ไม่เอาหม้อหุงข้าวมาใช้ในระบบด้วยนะครับระบบด้วยเพราะว่ามันเปลืองไฟพอเปลืองไฟก็แปลว่ามันกินแบตเยอะกินไฟเยอะพอกินไฟเยอะระบบแค่นี้มันก็ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เท่าที่เราใช้ได้เอาตัวที่สำคัญนะครับตู้เย็นก็ไว้แช่เนื้อแช่ผักแช่น้ำไป นะฮะมีตู้เย็นแล้วก็เก็บกินได้นานครับเอาเนื้อมาแช่ฟิตไว้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ ถ่านก็เผาเอานะฮะเผาเอาแล้วก็เอามาเป็นเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงใช้อย่างนี้นะครับ ใช้อย่างนี้เราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องระบบเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ติดตั้งมานะครับเรื่องปัญหาระบบไม่มีนะครับระบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับ มีแต่ว่าช่วงหนึ่งตู้เย็นใช้ไม่พอก็คือใช้1แผงไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมเอาตู้เย็นมาก่อนนะครับก็เลยทดลองใช้ดูก็ใช้ไม่ได้ตามที่แจ้งไว้ตอนนี้2แผงก็ใช้ปกติวันนี้ฝนตก แบตถ้ากลางวันเนี่ย แบตจะเต็มประมาณเที่ยงบ่ายโมงก็เต็มแล้วถ้ามีแดดปกติแบตเต็ม นะแล้วก็นอกนั้นก็ถ้าช่วงบ่ายฝนตกก็ยังมีไฟพออยู่นะฮะ มีไฟพออยู่ ก็มีวันก่อนนะฮะท่านผู้ชมมีFC นะครับพอดีซื้อปั๊มมาปั๊มโซลาร์เซลล์อ่ะ ปั๊ม submerse นะครับมาใช้นำมาต่อเองซื้อมาต่อเอง ปรากฏว่า ต่อไม่ได้นะครับต่อแล้วไฟไม่ขึ้นนะฮะ อยู่ แถวเนี่ย ขุขันธ์นะครับใกล้ๆบ้าน ก็เลยโทรมาหาผม โทรมาก็บอกว่าผมก็ขอดูรูปดูอะไรก็เห็น ก็เลยแบบ อ่ะงั้น ขอมาหาผมที่นี่นะครับก็เลยมานะครับมาเขาบอกว่าต่อไงก็ต่อไม่ได้ต่อไงก็ต่อไม่ได้ พอมาผมก็ต่อปกตินะฮะก็ต่อบอกก็ได้ชี้แจงบอกว่าต่ออย่างนี้อย่างนี้นะพอดีเอาปั๊มมาด้วยก็เลย test ให้ผมมีแผง test อยู่แล้วนะครับต่อก็ทำงานนะครับก็เลยถามเขาว่าแล้วเบื้องต้น ที่ต่อแล้วมันไม่ได้น่ะ เป็นมายังไงบ้างเขาบอกว่าไปต่อกับแบตเตอรี่ ชาร์จลงแบตเตอรี่ก็เลยบอกอ๋อ ปั๊มพวกนี้มันใช้กับแบตไม่ได้นะครับปั๊ม submerse DC brushless ขนาด600 วัตต์นะฮะท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะไม่รู้ก็คือมันไม่ใช่เรื่องทั่วไปเนาะที่เราจะรู้กันได้มันก็เป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ศึกษาก็จะไม่รู้นะครับบางคนเอาไปต่อแบตเตอรี่24 โวลต์มันก็ไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์เท่านั้นปั๊ม submerse DC brushless นะครับขนาด600 วัตต์ใช้แผง330 วัตต์2แผงต่ออนุกรมกันนะครับมันถึงจะทำงานแต่ถ้า750 วัตต์ ก็3แผงอนุกรมกันนะครับ ก็ต่อให้เรียบร้อยก็กลับไปทำงานกลับไปติดตั้งเองนะฮะติดตั้งเองนี่คือเป็นเคสนะฮะเล่าให้ฟัง เปื้อน เพราะว่าผมไม่มีที่นี่ไม่มีบาดาลก็เลยไม่ได้มีเคสของปั๊ม submerse ให้ดูผมมีแต่ไปติดให้ลูกค้านะครับของผมเนี่ยใช้ ในสระก็คือใช้ปั๊มจุ่ม24 โวลต์ต่อตรงธรรมดานะครับดูดขึ้นแทงไว้แล้วเอาลายมาใช้เท่านั้นเองนะฮะ อันนี้อันใหญ่เลยนะฮะเกือบไม่ทันนะครับไปเห็นก็ยาวขนาดนี้แล้วนะฮะ แต่ก็ยังกินได้เอามาปอกๆดู น่าจะแก่แล้ว ก็ขูดเอาแกน ตัวสีเขียวออกนะครับแล้วก็ยังกินได้อยู่ นะฮะ เดี๋ยวไปล้างนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ